จอมเทวาทุกสถานวิมาน ใหญ่ ขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า ขออัญเชิญองค์พรหมา สี ที่มีฤทธิ์ประทานพรชัย ในสยาม ผู้ ด้วยพระกรุณาและเมตตา ธรรมทั่วโลกสามต่างสยบ น้อมนบ พระองค์ ขออัญเชิญเทพเทวัน ทุกชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ขออัญเชิญญาณบารมีนาค รา ทุกทุกพระองค์ เป็นประถมมงคลเลิกให้เบิก โอกาส บรมครูปี่พาทย์บรรเลงเพลงตระอัญเชิญต่อด้วยตระสันติบาต ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับลุงพลป้าแตนนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ มณฑลพิธีแห่งนี้ โอมนะโมนมัสสิตวาข้าแต่องค์พระศรีตีพิษพิสิทธิ์สุทธิวิวางวิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสลาธิบดีบรมปรเมศโสรศัพท์ภวสริตดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถวัชรินปิสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัปดาพิทเลิกในภูมิโลกนี้การระบาดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพิธีกรรมบูชายาคพิธีบวงสรวงตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสัตนัยเทวราชบรมราชอิสโกษาขอพรโลกบาลาธิปวรวิสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สภะอนันตจักรวาลภูมิภพไกรวัน สัพพเกาะละเมาะฝั่งอารันุรัตวารี สิงขอนคนทลากาจำเนินหนขาว สถานวิมานมาศอมรทิพย์เทวาสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวะกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาแด่คุณชัยพลวิภาคุณสมพรลาโภพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาและทุกท่านทุกคนที่เข้าอยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้ขอจงได้เจริญศรีสัพพะประสิทธิ์ด้วยเทพฤทธิเดชานุภาพให้เกษมสุขสำราญหฤทัยในทุกอิริยาบถทุกการทุกเมื่อเทินชัยหโรหริเทวังยะพระมาพัทรตกังสุริยจันทิมาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสรณเมตตากรุณากายิการุคาเทวายสิโนนมัสสายะสุวัติโหนตุ อิติปิโสภควา มือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วขอยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอเพื่อนบน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอรำลึกถึงคุณบิดา ยี่สิบเอ็ด คุณมารดา สิบสอง คุณแม่โพธิ์ศพ สามสิบเก้า คุณพระพุทธเจ้า ห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้า สามสิบแปด คุณพระสงฆ์เจ้า สิบสี่ คุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ สามสิบ คุณแม่ธรณี ยี่สิบเอ็ด คุณแม่คงคา สิบสอง คุณพระเพลิง หก คุณพระพาย เจ็ด คุณอากาศ สิบ คุณอัคระ สามสิบสอง คุณพิศวัตรคุณปัสสวัตรคุณณดวงแก้วสามประการ คุณปัญญายาณคุณโสดาคุณทักขินาคาคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสอง